ครับข้างหลังผมคือ เจ้าทองดีกระทิงขาใหญ่แห่งบ้านคลองทรายเขาแผงม้านะครับ คราวนี้ได้มาบุกถึงสวนฝรั่งกำลังกินฝรั่งที่ร่วงกับ หญ้าอ่อนที่อยู่ในสวนแห่งนี้อย่างสบายใจเฉิบนะครับ ก็ขอ แนะนำนะครับ ผู้ที่พบเห็นก็โปรดระมัดระวังแล้วก็อย่าเข้าใกล้นะครับ ให้เขาหากินอย่างสงบเพราะว่าถ้าเขาตกใจขึ้นมาอาจจะเกิดอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินได้ครับ